สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบโบกันอีกแล้วนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ ก็ขอกำลังใจคนละนิดคนละหน่อยฝากกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้โบด้วยนะคะ วันนี้นะคะโบจะพาทุกคนไป กินร้านอาหารไทยกันนะคะ ซึ่งอยู่ในตัวเมืองของเมลเบิร์นนะคะ เป็นร้านอาหารไทยที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงร้านหนึ่งในเมลเบิร์นนะคะ เขาจะทำอาหารไทยแบบว่าเหมือนกับกินในแบบเมืองไทยเลยนะคะ ซึ่งแฟนโบเขาก็ชอบเหมือนกันนะคะ เขากินบอกว่ากินได้หมดอะกินแบบส้มตำปูปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยก๋วยเตี๋ยวอะไรก็กินได้นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินของหวานกันในไชน่าทาวน์นะคะ ซึ่งก็จะเป็นร้านของหวานที่ประมาณแบบเขาเรียกอะไรล่ะเป็น Taiwanese dessert นะคะ ก็จะเป็น ของหวานของประเทศไต้หวันหรือเปล่าไต้หวันเนาะอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ คือร้านของหวานเนี่ยมีอยู่อย่างเดียวที่โบกินอยู่นะคะ คือเป็นแบบเหมือนเขาเป็นเหมือนน้ำแข็งใสบ้านเรานะคะ แต่จะเป็นแบบว่าเนื้อนิ่มประมาณแบบว่าเหมือนกับนมแช่แข็งแล้วก็เอามาขูดเป็นน้ำแข็งใสอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ top ด้วยแบบว่า mango เป็นมะม่วงแล้วก็เป็นมะม่วง popping pearl อะไรอย่างนี้นะคะ คืออร่อยมากค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันเอาละค่ะเดี๋ยวโบใส่รองเท้าอะไรเรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันนะคะ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Sound right, boy.
It sound right, boy. Check the mic and make sure it sound right, boy.
วันนี้ก็มีคนขับนะคะ เพราะว่าโบเป็นคนที่ไม่ชอบขับรถ คือขับรถไม่เป็นไรนะคะ ไปในเมืองเนี่ย แต่ว่า เขาจะน่ารำคาญอยู่อย่างหนึ่งที่โบไม่ชอบก็คือไม่ใช่น่ารำคาญหรอกแต่ว่ามันจะแบบ คือเราไม่ค่อยแบบไม่ค่อยจะถนัดเรื่องที่จอดรถอะค่ะ เพราะว่าโบเป็นคนที่พอหาที่จอดรถไม่ได้แล้วจะแบบ คือต้องขับรถเวียนเนาะในเมืองเนี่ย แล้วก็เขาจะมีแบบ hook turn อะไรของเขาที่แบบว่า คือต้องจอดตอนไฟแดงแล้วก็แบบต้องจอดตอนไฟเขียวแล้วก็ไปตอนไฟแดงอย่างเงี้ยมันจะแบบ confuse นิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโบก็เลยให้ นางขับดีกว่า เราจะได้นั่งสบายๆนะคะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงหาที่จอดรถด้วย เดี๋ยวโบจะให้ดูนะคะ โดยเฉพาะ weekend นะคะ ที่จอดรถในเมืองเนี่ยจะหายากมากนะคะ เพราะว่าคนก็จะออกไปในเมืองกันใช่ปะแล้วโดยเฉพาะ weekend นี้นะคะ เป็น weekend แรกที่ เขาปลดล็อกดาวน์นะคะ ก็ในเมืองน่าจะแบบ ยิ่งจะ busy ไปอีกนะคะ เดี๋ยวเรามาคุยถึงเรื่องโควิดที่นี่กันหน่อยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาก็ที่เมลเบิร์นนะคะ ก็เพิ่งจะปลดล็อกดาวน์มานะคะ ประมาณน่าจะเหมือนที่โบบอกนะคะ ประมาณ2-3 วันที่ผ่านมานะคะ แล้วก็เลย weekend เนี่ยเป็น weekend แรกนะคะของการล็อกดาวน์ ซึ่งตอนนี้เขาก็ไม่ได้บอกว่า lift up ทุกอย่าง restriction ใช่ไหมคะ แต่ว่าแค่บางอย่างที่แบบว่าแบบเหมือนกับการ ออกไปได้นอกบ้านเนี่ยก็คือไกลกว่าไม่ใช่ 5 กิโลแล้วนะคะ ก็คือ 25 กิโล แล้วก็ร้านอาหารก็คือเปิดนะคะ beauty ก็พวกร้านซาลอนอะไรก็เปิดแล้วนะคะ แต่ก็ไม่ได้บอกว่า lift up ทุกอย่างไม่ได้แบบว่าให้เราแบบไปไกลไปไหนได้ทุกที่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงในเมืองกันแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นแบบเหมือน old church นะคะ เป็นเหมือนแบบโบสถ์ เก่าๆแบบสมัยโบราณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวยมากเลยอะ คือแบบเหมือนปราสาทอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าเห็นตัวจริงแบบใหญ่มากเลยนะคะทุกคน แล้วเราก็มาอยู่ในตัวเมืองเมลเบิร์นกันแล้วนะคะ ใกล้จะถึงแล้วหิวมากๆเลยอะ
Chanel soon.
ฮะ
All the good shops.
Where is that?
Middle of the road.
What is this? Is Collins Street? Is this Collins Street?
Yep.
Continue straight to stay on Collins Street.
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Collins Street นะคะ ซึ่งเป็น โอ้ เป็นถนนที่ให้ร้าน Hermes ปะตรงนั้นเป็นร้าน Hermes นะคะทุกคน เดี๋ยวโบซูมให้ดูใกล้ๆ เห็นปะ นั่นคือร้าน มีร้าน Hermes เรากำลังจะผ่านร้าน Hermes กันนะคะ ซึ่งถนนนี้ทั้งถนนนะคะ ก็จะเป็น ร้านเป็นพวกแบรนด์เนม เป็นพวก luxury ทั้งหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Hermes หรือแบบ Louis Vuitton หรือ Chanel อะไรก็จะอยู่แถวนี้หมดเลยนะคะ เป็นถนนที่แบบ เงียบมากเลยอ่ะ Take me to Hermes?
No.
No? Okay. แล้วก็ Hermes
In 200 meters, continue straight to stay on Collins Street.
Hermes แล้วก็ Fendi นะคะ แล้วก็ Prada แล้วก็ หลายร้านมากเลยอ่ะ แล้วก็อะไรอีกล่ะ ร้านแบรนด์เนมมีตรงนี้หมดเลยนะคะ Celine มี Celine ด้วย นี่
Continue straight to stay on Collins Street.
แล้วก็อันนี้ก็เป็น ร้าน
Gucci.
กุชชี่ก็อยู่ตรงนี้นะคะ ทั้งถนนเลยอะทุกคนคือเป็นแบบ
In 500 meters, turn right onto Elizabeth Street.
ร้านแบรนด์เนมหมดเลยนะคะ มี Versace ตรงนี้ก็มี Dolce Gabbana นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าใกล้ๆก็จะมี Dior อยู่ด้วยนะคะ นี่แล้วก็ Dior อยู่ตรงนี้นะคะ เห็นปะ แล้วก็กำลังจะถึงร้านอาหารกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องหาที่จอดรถนะคะ แล้วก็ หวังว่าคงจะได้ที่จอดรถไม่ไกลจากร้านอาหารเท่าไหร่นะคะ เพราะเราก็ต้องจอดรถแล้วก็ต้องเดินไปที่ร้านกันนะคะ เข้ามาบริเวณตรงนี้ในตัวแบบใจกลางเมืองก็ busy นะคะ ก็ไม่ถึงกับแบบ quiet. What is that? Oh, that guy. What are you doing? ก็ผ่านร้านพวกแบรนด์เนมมาแล้วนะคะ อ๋อ ตรงนี้ร้านเป็น Burberry นะคะ นี่ คือเป็นพวกแบบ
Turn right onto Elizabeth Street, then turn left onto Little Collins Street.
ถนนเสียตังค์ ว่างั้นนะคะ ใกล้ถึงแล้วทุกคนอีกประมาณ2นาทีนะ เราก็มาได้ที่จอดรถแล้วนะคะ เราต้องลงไปจอด ข้างใต้อาคาร ก็เดินไปอีกนิดนึงนะคะ คือที่จอดรถเขาแบบว่า เล็กมากนะคะ แบบแน่นไม่ใช่แน่นอะเขาเรียกอะไรล่ะ คือช่องจอดรถเขาจะแบบแคบๆนะคะ แล้วเราจะเดินไปที่ข้างนอกกันนะคะ เดินไปร้านอาหารน่าจะประมาณ2 นาทีก็ถึงนะคะ อันนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ ไม่มีคนเลยอะ เมื่อกี้โบต้อง double check อีกทีนึงนะคะ ว่าร้านเขาเปิดหรือเปล่า เขาก็เปิดนะคะ แต่ว่าเงียบมากเลยอะทุกคนไม่มีแบบ คนรอเลยอะ จริงเลย คือปกตินะทุกคนแบบแถวเขาจะยาวมากนะคะ อันนี้ไม่มีคนรอเลยอะ เงียบมากไม่มีคนเลยอะ
So,
Do we have to check in there, yeah?
so.
เราเช็คอินกันก่อน
Huh?
ได้ยินเสียงเพลงไทยหรือยังอะ <laughs> ทุกคนได้ยินเสียงไทยกันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะสองที่ค่ะ
นี่นะคะ ยังไม่ได้โต๊ะใช่ไหมคะ
ค่ะ ยังค่ะ
เช็คอินแล้วนะคะ เคยมาที่นี่มาก่อนไหมคะ
มาแล้วค่ะ
ค่ะ ก็คือเราจะออเดอร์บนโทรศัพท์อย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
ถ้าจ่ายเงินสดลด10%นะคะ
อ๋อ
อันนี้ไปสู่หน้าเมนูเลยค่ะ เดี๋ยวเช็คโต๊ะให้แป๊บหนึ่งนะคะ
อ๋อ ค่ะ
Hmm?
Just next. Let's go. ขอบคุณค่ะ
ว่ากฎใหม่อะค่ะ เราจะ ออเดอร์ได้แค่ครั้งเดียวนะคะ ยกเว้นเครื่องดื่มกับข้าวเปล่าข้าวสวยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ก็คือถ้าจะกินอะไรก็ต้องสั่งทีเดียวเลยใช่ไหมคะได้ค่ะ
ใช่ ทีเดียวค่ะ ส่วนขนมหวานนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าสั่งอ่ะจำเป็นจะต้องมาพร้อมกันเลย
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต้องจ่ายก่อนนะคะออเดอร์ออเดอร์ถึง
ต้องจ่ายอ๋อค่ะ
ใช่ขอบคุณค่ะ
So yes, he said we have to order just one time, except drink.
And reorder on that.
No, actually, she said except rice, but we have to order in one time, and everything gonna come the same time, even dessert. Yeah.
So same as always.
Bowl number 3 นะคะ
What?
จะมี order you want order?
Yeah, you order.
Okay. เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนนี้เขาไม่มีเมนูเป็นกระดาษแล้วนะคะ เขาจะมีเมนูเป็นโทรศัพท์อย่างนี้หมดเลย เดี๋ยวเราจะมาสั่งของโปรดของเรากันนะคะ เราจะมาสั่งนี่เลยค่ะ spicy เป็นต้มเล้งนั่นเองค่ะทุกคน คือโบดี้เขาก็ชอบนะคะ เขากินได้ What spicy? Just normal, yeah.
Yeah.
Do we get sticky rice? Yeah. Not rice. หิวมากกินวัวได้ทั้งตัว ไม่ใช่กินวัวสิกินหมูได้ทั้งตัวเดี๋ยวเราไปส้มตำกันนะคะ
Salad?
ส้มตำเราวันนี้นะคะ เราก็สั่งส้มตำ That one?
Yeah.
ส้มตำมั่วค่ะทุกคน คือ โบ
Try medium.
ฮะ
Try medium. See how hot it is.
Yeah.
I want to enjoy something.
Okay.
It'll be hot.
I think we always order medium anyways.
Oh, we'll get mild.
No, medium.
What's mild spicy? So spicy, a little bit hot, colder than.
Mild. Mild is nothing.
Yeah, but so spicy, a little bit less than medium. Try spicy.
Spicy doesn't mean spicy.
Yeah, but see how it's in order? Mild, spicy.
Yeah, but probably that doesn't work that way.
I reckon it does.
Do you want that one?
Yeah.
Fine.
And not too spicy.
That's it.
Yeah.
And what else?
Entree?
Want to try? ส้มตำมั่วค่ะ Good? Spicy? อร่อยไหม
Spicy.
Spicy อร่อยไหมคะ
Our pet, spicy.
Good? เห็นปะเทรนดีมากนะคะ กินส้มตำปูปลาร้าก็เป็น กินปลาร้า ดีมากเลยอ่ะ แล้วก็หมูย่างนะคะ ยังรอต้มเล้งกับ ปีกไก่ทอดกันนะคะ น่ากินมากเลยอ่ะทุกคน Can you wait? Good?
Good? Wow.
ว้าว <laughs> อร่อยมากเลยค่ะ อันนี้ต้มเล้งนะคะถ้วยใหญ่มากเลยอ่ะ รอแทะมานานเราไม่ได้มากินนานมากแล้วนะคะ หมูสั่งผิดอ่ะที่จริงจะสั่ง4ไม้แต่ว่าสั่งมา2ไม้ It's good. อร่อยไหมอร่อย นางชอบต้มเล้งมากเลยอ่ะแทะใหญ่เลยแทะดีกว่าเราอีก <laughs> กระดูกใหญ่มากเลยอ่ะทุกคน คือเนื้อต้มเล้งเขาอร่อยมากเลยอ่ะทุกคนดูเนื้อดิเนื้อเปื่อยมากเลยอ่ะชวนเลย มีด เนื้อเขาเปื่อยมากเลย น่ากินมากเลยอ่ะ อร่อยมากอ่ะ อันนี้ฝรั่งแท้นะคะ อันนี้คนไทยแท้ อันนี้ฝรั่งแท้ ของเราไม่มีเนื้อเหลือเลยนะคะ คือแบบแท้จริงๆอ่ะเหลือแต่กระดูกเดี๋ยวดูฝรั่งดิ ดูนางแท้ดิมีเนื้อเต็มเลยอ่ะเสียดายเนื้อมากเลยเนี่ยเห็นปะ It's all the meat here.
I'm full.
Hi?
I'm full.
No, you're not. อิ่มมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราพาไปกินของหวานกันนะคะ ถนนไม่มีคนเลยอ่ะ There's music box. อ๋อ ตรงนี้ก็เป็นตึก H&M นะคะ ทั้งตึกอะเป็นของเขาหมดเลย ใหญ่มากอะ เออตึกนี้เป็นตึก H&M เลยนะคะ รู้จะขายอะไรนักหนาเยอะมากอะ ตอนนี้เราก็อยู่ในทางตัวเมืองเลยนะคะ เราจะเดินผ่าน Myer ไปนะคะ แล้วก็เดินผ่าน David Jones ไปด้วยค่ะ ตรงนี้ก็เป็น Myer นะคะ ถัดไปก็เป็นห้อง David Jones We should go walk in David Jones later. Huh? Why are you annoying me? Why are you annoying me? ไชน่าทาวน์ก็จะมีความไชน่าทาวน์มากเลยนะคะ ก็จะมีโคมไฟอยู่ข้างบนเห็นปะ เดินเข้าไปในไชน่าทาวน์นิดนึงนะคะ ประมาณใกล้ๆสุดซอยก็จะถึงร้าน dessert นะคะ เกลียดการใส่หน้ากากนี้มากเลยอ่ะ คือมันไม่ทำเทเบิลเลยนะทุกคน หายใจก็ไม่ค่อยจะออก เรามาถึง Dessert Story กันแล้วค่ะ นี่เห็นป่ะร้าน Dessert Story ของเรา เราเข้าไปในร้านกันนะคะ Thank you. ดูเมนูนะคะแต่จริงๆอ่ะโบรู้แล้วล่ะว่าโบจะออเดอร์อะไร ให้ดูเมนูเฉยๆคือเมนูเขา เยอะมากอะทุกคน เห็นปะ อันนี้ที่เราจะกินกันโบให้รู้นะคะ เห็นว่าเมนูของหวานทั้งนั้นเลยอะคือมันเหมือนแบบ ต้มอะไรบ้านเราอะ น้ำถั่ว ก็มีมันนะคะ แต่โบรู้แล้วแหละว่าจะกินอะไร เดี๋ยวมาเซอร์ไพรส์ให้ดูนะ เห็นไหมน่ากินมากเหมือนน้ำแข็งใสบ้านเราอะ แต่ว่ามีแบบว่า mango popping pearl แล้วก็มีเนื้อมะม่วงด้วยนะคะ มันก็เป็นเหมือนไข่มุกมะม่วง พอเรากินเข้าไปมันก็จะ แตกในปากเรานะคะ Okay.
Did share it back.
No, I didn't send her yet.
Did share it back.
No, I didn't send her yet.
Cold?
No, mango is a little bit sour. So good. อร่อยมากเลยค่ะ
And
อิ่มมากเลยค่ะ ขนมหวานก็กินเสร็จแล้วนะคะ อากาศมันใหญ่มากเลยมันรำคาญมากเลยอะแล้วตอนนี้เราก็กำลังเดินไปที่จอดรถกันนะคะ แล้วเราก็จะขับรถกลับบ้านแล้วค่ะวันนี้ จบทริปวันนี้กันแล้วนะคะ That sounds good. Japanese barbecue. ร้านนั้นนะคะก็เป็นร้านเป็นJapanese barbecue อร่อยมากนะคะ เดี๋ยวเราไปจ่ายค่า ticket ที่จอดรถกันก่อนนะคะ
$25. What a bargain.
How much?
25.
Is that your ticket? Is that your receipt?
No.
Oh, there you go.
ค่ะแล้วขึ้นรถขับกลับบ้านกันแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับทริปนี้นะคะ ใครที่ติดตามคลิปอยู่แล้วก็ชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์แล้วก็ฝาก subscribe ให้โบด้วยนะคะ แล้วเจอกันอีกคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊าย บาย แล้วเจอกันอีกคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้โบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ Bye. Bye bye.
Bye.
<laughs>